คิมยังอยู่ข้างหน้านะครับ
คู่กับ
ซูจี
ซูจีนะครับเอาละดูฮีจินครับคิมฮีจินเสิร์ฟ
ครับ
ติดเอ้าหุ้ย
อุ๊ยอ้าวมีฟลุกครับโอ้โห
โอ้โหต้อง
แม่มีแต้มนี้ครับ
มาแต้มนี้มีทั้งฝีมือทั้งโชคครับ
อ้าว ยังไงครับ โอ้โห
ต้องไม่เดี๋ยวดูว่าเราขอเวลานอกไหมถึง20แล้วนะครับ
ต้องขอครับโค้ชออสขอแล้วครับ
เนี่ยแหละครับ คืออย่างน้อยๆไม่ให้เสียขวัญด้วยเพราะว่าเจอลูกเสิร์ฟเมื่อสักครู่เดียวโอ้โห
แม่พลิกขอบบนลงครับ
มีสัก 7-8 คนในทีมยืนอย่างนั้นก็รับไม่ได้ครับ
ครับ
โอ้โหพลิกแล้วหยดลงเลย
จาก7เขาเหลือ3นะครับ เบรกนิดหนึ่ง
ให้เราเล่นแบบผสมนะครับ มีเซตของเขานะครับอโยฮี
แต่แต้มนี้ออกมาเราต้องตีนะครับเพื่อ
เราได้บุกครับเราได้บุก
24 เราได้บุกครับเราได้บุกเพราะนั้น <laughs> ฮีจิน จะเลือกใคร
คือ ทีมที่มีโอกาสแพ้ชนะกันได้นี่ถ้า โดนจี้เข้ามาใกล้แล้ว อาการออกกดดันได้
มีสิทธิ์ครับมีครับ ครับ
ดูครับฮีจินเซิร์ฟ
เอาครับ ได้ครับอ้าวมาริกาครับ
แล้วพรพันธ์ลงมาพร้อมกับมาริกานะครับเป็นคนเซตให้
ครับ ไปเน้นๆเลยครับ4 set point ครับ
ไม่เห็นสัญญาณว่าเล่น
เล่นอะไร
<laughs> ต้องอ้อมไปดูต้อง
จะไงครับถามฮโยอีว่ายังไง
ไม่เห็นสัญญาณมือครับดู set point ครับโดย
ต้องมาบอกอาครับ
ถาประภัยพันธ์
อุ้ยเสิร์
เสิร์ฟไปหลัง
ฟไปที่คิมนะครับ
อุ้ยบอลสูงมาก แม่ พรพันธ์มือซ้ายมือเดียวยากหน่อยครับ
นิดเดียวครับไม่เป็นไรครับเราจะได้บุกครับ
ก็ยังได้ set point อยู่ดี
ครับ3 set point ครับ
อยู่ที่เปิดบอลแรกให้พรพันธ์ได้สวยๆนะครับน่าจะปิดเซตได้มือซ้ายครับมุนจองวอน
ครับ
เขาเสิร์ฟวิ่งไปข้างหน้านะครับเสิร์ฟดูครับโอ้โห
แล้วตัวเข้ามาในสนามเลยนะครับลอยเข้ามา
คือ take ได้สูงนะครับมีพื้นที่วิ่งตี
ครับ ดีครับ
ยังอยู่ under ครับลิเบโร่เขาให้คิมหยอดรองทัน เขาเล่น3จังหวะให้คิมไม่มีพื้นที่วิ่งครับ
เรียบร้อยครับโอ้โหไม่มีพื้นที่ครับอยู่เฉยๆครับ
โอ้โหเขา คือเขา take ตัวอย่างนี้ไม่สูงแน่ครับแล้วเราบล็อกง่ายโอ้โห
คือยืนเฉยๆนะครับ ได้แต้มเซตแรกจากการบล็อกครับ